เรื่องของการใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะครับในการที่จะคุ้มครองเจ้าหน้าที่ในโครงการรับจำนำข้าวกันบ้างครับที่ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีเองออกมาชี้แจงนะครับเรื่องของการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตรงนี้นะครับยืนยันว่าไม่ได้ใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะเล่นงานของฝ่ายผู้ที่ถูกกล่าวหานั่นเองครับ โดยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวถึงคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.นะครับที่ สามสิบเก้าทับสองห้าห้าแปด หรือคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ เรื่องการคุ้มครองการบริหารจัดการข้าวที่คงเหลือในการดูแลรักษาของรัฐว่าคำสั่งดังกล่าวนั้นไม่ได้เป็นเรื่องของการที่จะใช้เครื่องมือนะครับมากลั่นแกล้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใดนะครับหรือว่าฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลอย่างที่นายบุญทรงเตรียภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวหานะครับเพราะว่าตั้งใจที่จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตรงนี้ในการที่จะดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวก็สามารถที่จะสั่งยึดอายัดทรัพย์ได้ในทันทีโดยไม่จำเป็นต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็ทางด้านท่านนายกเองก็ยังได้ยืนยันเรื่องดังกล่าวบอกว่าจะไม่ใช้มาตรา สิบสี่ อ่า สี่สิบสี่ ตรงนี้เข้าไปดำเนินการด้วยนะครับ
คือจริงๆเนี่ยนะคะเรื่องของมาตรา
ครับ
สี่สิบสี่ เนี่ยนะคะที่ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ใช้อำนาจนี้ในการออกคำสั่งคุ้มครองผู้บริหารจัดการข้าวที่อยู่ในสต็อกทั่วประเทศเนี่ยทางด้านของคุณวิษณุบอกจริงๆมันเป็นหลักปกติธรรมดาเพียงแต่ว่าเราต้องการตอกย้ำให้รู้ว่าถ้าสุจริตจะได้รับการคุ้มครองไม่สามารถจะฟ้องได้ก็คือต้องทำตามหน้าที่แต่ถ้าไม่สุจริตทำเกินหน้าที่ไปกลั่นแกล้งจะด้วยตั้งใจหรือประมาทเลินเล่อก็ตามไม่ได้รับการคุ้มครองจะต้องถูกฟ้องแน่และถูกถูกลงโทษทางวินัยคือเรียกได้ว่าเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความสุจริตเป็นไปตามหน้าที่อันนี้มั่นใจได้เลยว่าจะไม่ถูกฟ้องอะนะคะนี่คือหลักการที่มีการใช้คำสั่งมาตราตามมาตรา
ครับ ครับ
สี่สิบสี่ ออกมาค่ะ
อืม
ซึ่งคุณวิษณุก็บอกนะคะว่าคำสั่งดังกล่าวถือเป็นเครื่องมือให้เจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความระมัดระวังสุจริตหากมั่นใจว่าการทำหน้าที่ทุกอย่างถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวจะถูกฟ้องร้องตามกฎหมายและจะไม่ถูกเล่นงานเอาผิดทางวินัยย้อนหลังด้วยอีกทั้งคำสั่งนี้ใช้บังคับเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝ่ายที่ถูกกล่าวหาโดยคำสั่งดังกล่าวจะคุ้มครองจนกว่าคดีความจะถึงที่สุดส่วนการระบายข้าวในสต็อกนั้นรัฐบาลสามารถทำได้นะคะแต่ว่าก็ต้องทำด้วยความสุจริตหลังจากนี้ก็จะมีการกำหนดมาตรการในการที่จะมาควบคุมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ให้เป็นหลักอย่างถูกต้องนะคะไปลองฟังเสียงของนายวิษณุเครืองามนะคะรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็มองกลัวว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ครั้งนี้จะเป็นเครื่องมืออะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่อย่าไปคิด อะไรเลยก็คิดมากคิดในแง่ร้ายก็คิดไปหมดเริ่มต้นดูให้ดีมันก็ไม่ได้เอาตัวนี้ไปใช้เพื่อจะเล่นงานฝ่ายตรงข้ามเลยแม้แต่นิดเดียวไม่งั้นไม่ต้องมานั่งสอบให้เสียเวลาใช้มาตราสิบสี่ยึดทรัพย์ไปซะเลยมันก็หมดมันก็ไม่มีไม่มีการทำแล้วนายกก็รับปากว่าไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด มันเป็นเรื่องของการที่จะทำให้เจ้าหน้าที่มีความระมัดระวังหนึ่ง ระวังว่าไงระวังว่าคุณต้องสุจริตนะกับสองเจ้าหน้าที่มีความมั่นใจว่าถ้าตัวสุจริตแล้วเนี่ยไม่ถูกฟ้อง
มาดูในส่วนของทางปลัดกระทรวงพาณิชย์นิดหนึ่งนะคะคุณชุติมาบุญยประภัสสรนะคะก็บอกว่ากระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยเขามีความมั่นใจว่าการนำมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาใช้ในการบริหารจัดการข้าวคงเหลือในสต็อกของรัฐบาลเนี่ยก็น่าจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการทำงานระบายข้าวเช่นเดียวที่คุณวิษณุย้ำนะคะ
ครับ
แล้วก็น่าจะทำให้การระบายข้าวเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นและยังช่วยป้องกันไม่ให้รัฐได้รับความเสียหายจากความล่าช้าในการระบายข้าวเพราะว่าตอนนี้ยังเหลือข้าวในสต็อกอีกกว่า สิบสาม ตันที่ต้องดำเนินการ สิบสาม ล้านตันนะคะที่ต้องดำเนินการระบายซึ่งก็มีทั้งข้าวคุณภาพดีข้าวเสียและก็ข้าวเกรดสี่ด้วยนะคะที่ก็รอการระบายอยู่ค่ะนอกจากนี้เนี่ยนะคะคุณวิษณุยังพูดถึงการขยายระยะเวลาของคณะกรรมการตรวจสอบความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวของกระทรวงการคลังและก็กระทรวงพาณิชย์นะคะว่าได้ขยายเวลาออกไปอีกหนึ่งเดือนซึ่งหากการตรวจสอบและยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยก็ยังสามารถที่จะขยายระยะเวลาออกไปได้อีกนะคะเพียงแต่ว่าก็คงจะต้องดูความเหมาะสมแล้วก็ต้องไม่ให้คดีคดีความเนี่ยขาดอายุความที่กำหนดเอาไว้นะคะภายในสองปีซึ่งก็จะกำหนดไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนื่องจากว่าเมื่อสรุปความเสียหายแล้วก็ต้องส่งต่อให้ทางคณะกรรมการพิจารณาความผิดทางแพ่งที่มีอธิบดีกรมบัญชีกลางเป็นประธานดำเนินการต่อซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรค่ะดังนั้นการตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่ควรใช้เวลามากนักแต่ก็เหตุที่มีการขอขยายระยะเวลาเนี่ยก็คือว่าคงจะต้องไปรอพยานของฝ่ายผู้ถูกกล่าวหานั้นเข้ามาให้ข้อมูลค่ะ